สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักหักแพงสู้ผู้สุคนนะครับ วันนี้กับผ้าออกมงออกไม้ครับพี่น้อง หลังจากอากาศเริ่มอบอุ่นนะครับแต่ว่ายังว่าท่านเศร้าหนาวหรอกครับผม วันนี้ก็อยู่ที่เจ็ดองศานะครับ ก็เลยพาออกมาหาอยู่หากินนะครับผม นี่หมายของเฮ้านะครับ อยู่ทั้งหลังนี่ครับผม เป็นแม่น้ำนะครับ หมายเป็นแม่น้ำเดี๋ยวจะกลับกล้องหลังให้เบิ่งนะพี่น้องนะ นี่ครับผม หาอยู่หากินนะครับส่วนสีมี ตัวมีอย่างมานั่นก็รุ่นน้ำกันนะครับผมนะครับ ของมันอยู่ในน้ำเนาะพี่น้องเนาะเอาหากินครับไปพี่น้องผมติดตามน้ำกันครับ หมายงามพี่น้องผมมันนี่หมายงามแดดจ้าครับ แต่ว่าลมบ่เป็นใจครับพี่น้องผม มองบ่เห็นครับน้ำไหลวัดลมแห้งครับมันนี่ ยังบ่มีแต้มมีตัวอยู่พี่น้องผมคือว่าละของมันอยู่ในน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินนะครับ ลุ้นน้ำกันต่อไปพี่น้องผม จอบหาหากินปลาได้หันพี่น้องสามตัวอยู่หัน คุณ ยืนฟิงแดดแก้หนาวพร้อมได้หันนกปากห่าง หมายงามๆพี่น้องผม ยังบ่ทันมีตัวคือเก่าหันละครับ หนาวแห้งแล้วจนเจ็บตีนเจ็บมือหมดแล้วครับมื้อนี้ หุ่นหมาย ใหญ่มองใหญ่ไม้พี่น้องผม อู้ลมแห้งครับมื้อนี้อัศจรรย์ขนาด จังซี่แหละครับของอยู่ในน้ำ เมื่อใดหาได้จังช่วยได้กินครับ เมื่อใดหาบ่ได้นี่ก็ กลับไปกินเขาอยู่เฮียนนู่นล่ะคือเก่าหุ่นล่มอ่ะ ขนาดมาบ่อนี่ก็ยังล่มคือเก่าอยู่นี่มาลองเบิ่งพี่น้องผมมันสิเป็นจังได นี่นะครั้งแรกครับครั้งแรกของปีนี้นะครับสำหรับบ่อนี่ หาหมองไหนมองกันโอ้ยขนาดพี่น้อง เจ็บหูเจ็บมือไปแล้วครับ เอาอยู่บ่ ฮะ กัดแล้วบ่ เอาลองมึงดู เป็นจังได โอ้ยลมแห้งขนาด อุ๊บ อุ๊บ มาลุ้นน้ำกันพี่น้องผม กัดอยู่ว่าท่านเพิ่นว่า นี่เป็นจังไดโอ้ยลมแห้งขนาด นี่ละไม้ บ่อน้อยครับนี่ไม้รับครับไม้รับอีกแล้วบ่อนี่ ย่างจนเมื่อยขาเอเล่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้ปลาจักตัวอยู่ นี่ละมือมันบ่หาหมันนะพี่น้องเอ้ย จังใดก็จังใดก็รุ่นน้ำกันนะพี่น้องนะได้ออกจากบ้านมาแล้วก็ต้องหาติดไม้ติดมือไปเป็นกับข้าวกับน้ำนะครับ ไปพี่น้องรุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆครับ ลมก็แห้งแห้งเนี่ยพี่น้องเลยเบิ่งลายน้ำ แนมบ่เห็นตัวปลาครับ น้ำแห้งนะครับมื้อนี้ น้ำใส ฟ้าแจ้งแต่ว่าลมแห้งครับ น้ำลายแนมบ่เห็นปลาพี่น้องผม ปลามันหลายอยู่ได้พี่น้องวังนี่ แต่ว่ามันเป็นวังใหญ่ครับ อู้ยาวไปฮอดใต้พุ่น น้ำก็บ่ลึกปานใดดอกครับน้ำ แม่นเอาแหเอาโมงมาดักได้คือบ้านเฮาเด้คักขนาดเลยนี่ วังหนึ่งอะพ่อป่าอยู่หมู่หนึ่งครับบ่ทันได้ยิง เลาะไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง มันต้องมีจากบาทละบาทหมานของเฮาครับ คุณนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวปลาด้วย อืม อ่อนซ้อนปลาเลี้ยงไว้เอาโลดมันคือบ่กินเบ็ด หืม ที่ให้จ้างกินหุ่นบ่เอา ปลาเป็นฝูงอยู่บ่กินเบ็ดวะนี่แหม เบิ่งผักกาดพี่น้องผม ผักกาดหินครับเกิดเอกตามธรรมชาติครับผมนี่ โอ้ย เงาบังไงเงาบังไงพี่น้องผมพุ่น ป่านคนมาปลูกไว้ครับ กำลังสิออกดอกพี่น้อง ขากลับเดี๋ยวเก็บครับผม สวยครับแบบนี้งามๆอวบๆทั้งนั้นเลยพุ่น มีห้อยคนเก็บเอาคือกันครับนี่ โอ้ยต้นบักใหญ่อวบๆพี่น้องเอ้ยงามๆครับ พุ่น โอ้ยห้อยกระเจ้าก็มาเก็บเอาคือกันนี่ พุ่น ห้อยกระเจ้าปาดเอาครับ โอ้ยเงาบักใหญ่ไปแต่อ่อนซ้อนเด้ พุ่นยาวลงไปฮอดพุ่นพี่น้องผม โดนพี่น้อง โดน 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 โอ้ขึ้นยากเด้อ ขึ้นยากครับ หลุดซะเนาะ โดน เรียบร้อยครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม โดนเต็มๆครับ แต้มแรกมาแล้วมันๆพี่น้องผม ประมาณสองโลครับไส้นี่ครับผม วันตุบเลยครับผม ติดตามแต้มต่อไปครับ ใส่ใหญ่ๆกันเลยครับพี่น้องผม อู้ไข่เต็มท้องครับ เดี๋ยวที่สั่งมั้งครับตัวนี้จากโลนะครับผม สามโลกว่าครับ โอ้ใส่ใหญ่ๆครับผม เบิ่งแต้มแรกครับ สี่โลเจ็ดครับ สี่โลแปดครับผม โอ้ใหญ่ๆบิ๊กๆเลยครับ สองแต้ม พี่น้องผม เอาได้ติดไม้ติดมือแล้วครับมื้อนี้ ติดตามเบิ่งน้ำกันอีกต่อครับ